หนึ่งในไฮไลท์ของ Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ นอกจากกล้องที่แบบว่าสุดยอดแล้ว สเปคที่ดีมากๆแล้ว หนึ่งในนั้นคือปากกา S Pen ครับ หลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้จดอะเอา S Pen มาทำไม เดี๋ยวนี้จะมาบอกว่า S Pen เนี่ยทำอะไรได้มากกว่าจดเยอะแยะเลยครับ เชื่อเหอะว่าใช้เถอะนะ S Pen เนี่ย สำหรับปากกา S Pen เนี่ยนะครับถูกยัดใส่มาใน Samsung Galaxy S Series ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ S22 Ultra เนี่ยมาพร้อมปากกาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ Galaxy Note ตอนนี้ไม่มีการทำตลาดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เคยใช้งาน Galaxy Note แล้วติดใจใน Galaxy Note ในปากกา S Pen ย้ายมาตัวนี้ซะดีๆนะครับ Galaxy S23 Ultra ตัวนี้มาพร้อมกับปากกา S Pen พร้อมกับดีไซน์ที่เรียกได้ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้งาน Note รุ่นก่อนๆมา Note 10 Note 20 นะครับดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่ามีความเป็น Galaxy Note สูงมากนะครับ ทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับเนี่ยอยู่ใน Galaxy S ตัวนี้ก็คิดซะว่าเขาเป็นตัวแทนของ Galaxy Note รุ่นใหม่ๆแล้วกันนะครับ ก็มีปากกา S Pen ให้ใช้งานที่สำคัญคือ นอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากการที่มีปากกา S Pen แล้วเนี่ยยังได้ในเรื่องของกล้องของ Galaxy S ด้วย ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ Galaxy S เด่นเรื่องกล้อง Galaxy Note เด่นเรื่องการทำงาน ปัจจุบันนะครับรวมอยู่ในมือถือเครื่องเดียวอย่าง S23 Ultra เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาบอกถึงฟีเจอร์ของปากกา S Pen ที่ทำอะไรได้มากกว่าการจดเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่ผมบอกว่าใช้ในชีวิตประจำวัน เรามา recap สั้นๆ เกี่ยวกับการใช้งานตัว S Pen ในการจดก่อนดีกว่านะครับสำหรับการจดด้วย S Pen เนี่ยนะครับสำหรับ Galaxy S23 Ultra นะครับก็จะจดบนแอปอย่าง Samsung Note นะครับ ซึ่งแอปนี้มันก็จะมีอยู่ในตัวเครื่องตั้งแต่แรกแล้วนะครับ โดยตัว Samsung Note เนี่ยฟีเจอร์แรกเลยนะครับที่ ผมเชื่อว่าหลายคนบางคนก็ไม่รู้เนาะแต่ว่า ก็บอกไว้ก่อนละกันก็คือการใช้ฟีเจอร์อย่างตัว Screen Off Memo นะครับก็คือเมื่อเรากดปากกา S Pen ออกมาจากตัวเครื่องขณะที่หน้าจอมันล็อกอยู่นะครับเราจะสามารถจดบันทึกลงไปได้เลยนะครับจดบันทึกลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เซฟ ไม่ต้องไปเสียเวลาปลดล็อกตัวเครื่องหาแอปแล้วก็มานั่งจดบันทึกมันจะไม่ทันนะบางทีไอเดียมันมาณตรงนั้น หรือว่าต้องจดนะตอนนั้นเนี่ย เราสามารถจดแล้วก็เซฟได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองจดให้ดูนะ ผมจดว่า ทดสอบ S Pen แล้วผมกดเซฟอัพนี่นะครับเรียบร้อย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็กดปลดล็อกตัวเครื่องปกติ แล้วไปดูใน Samsung Note นี่นะครับ อยู่ในตัว Samsung Note เรียบร้อยนะครับสำหรับการจดแบบ Screen off memo นะครับ เรามา recap สั้นๆเกี่ยวกับแอป Samsung Note กันก่อนนะครับ Samsung Note เนี่ยเอาจริงๆเป็นแอปที่ผมคิดว่าดีมากๆเลยนะ แล้วก็มันดีสำหรับคนที่ซื้อสมาร์ทโฟน Samsung ที่มีปากกา S Pen มาหรือว่ารวมถึงแท็บเล็ตด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหาแอปมาโหลดเพิ่มเป็นแอปที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รองรับการใช้งานฟีเจอร์ค่อนข้างหลากหลายนะครับ หลักๆก็เป็นพวก เส้นปากกาต่างๆ เรื่องแรงกดมันดีมากอยู่แล้วนะครับ มี tool ให้เลือกใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ จะลบก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่น อันนี้เป็นการเขียน ลงไปนะครับ แปลงลายมือให้เป็นตัวอักษรแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้อง มาจดเสร็จปุ๊บบางทีจดอาจจะอ่านกลัวคนอื่นอ่านไม่ออกนะครับ ก็จดลงไปนี่แหละถนัดเขียนแล้วก็ให้มันกลายเป็นตัวอักษรแทน อย่างเช่นอันนี้เราก็กดตรงแถบ ข้างล่างนี้นะครับ S Pen to Text เนี่ยนะครับ รองรับพวกภาษาอังกฤษภาษาอื่นเป็นหลักนะไม่รองรับภาษาไทยนะ ผมจะลองเขียนคำว่า Galaxy S23 Ultra นะครับ Galaxy S23 Ultra นี่เห็นไหมก็ถือว่าแปลงลายมือไก่เขียนของผมได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ก็เหมาะกับเวลาที่ไว้ใช้เลคเชอร์หรือว่าใช้จด short note ต่างๆ แล้วเราต้องการจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้คนอื่น ถ้าเกิดเป็นลายมือเราอาจจะอ่านออกคนเดียวใช่ไหมเราก็แปลงเป็นตัวหนังสือซะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ค่อนข้างใช้งานได้จริงนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์ของ S Pen อันแรกนะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว Smart Shape นะครับนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับ แล้วก็คิดว่า Smart Shape ค่อนข้างฉลาดมากๆด้วย มันคือฟีเจอร์ในการแปลง ลายมือของเราเวลาเราวาดภาพอะไรลงไปสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นแบบ shape สวยๆ คือปกติเราไม่สามารถวาดวงกลมให้มันกลมได้ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ เรามี Smart Shape เราแปลงเป็นวงกลมได้ เราวาดสามเหลี่ยมไม่ต้องเล็งเยอะครับ กลายเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน หรือแม้แต่ดาวนะครับ เวลาผมวาดรูปดาวเนี่ย ถ้าไม่ได้วาดแบบที่เป็นแนวตัดข้างบนเนี่ยผมจะมีปัญหามาก แต่ว่าฟีเจอร์ตัว Smart Shape ตัวเนี้ย ผมว่ามันค่อนข้างฉลาดเลยอะ นี่ ฮะกลายเป็นดาวได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับการจดบันทึก อยากให้มันแบบว่ามีลูกเล่นต่างๆ อะไรแบบนี้ เราก็สามารถใช้ฟีเจอร์ตัว Smart Shape ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูฟีเจอร์อื่นๆนะครับที่น่าสนใจกันก่อน จริงๆอ่ะ ฟีเจอร์ของตัว S Pen เองนะครับ เวลาที่เราจะรู้ว่าอยากรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับ เวลาหยิบปากกาออกมาเนี่ยดึงมาปุ๊บนะครับ จะเห็นว่ามีการเชื่อมต่ออยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็มันจะสามารถ hover ได้ เพื่อนๆก็จิ้มเข้าไปเลยดูที่ตัว ฟีเจอร์ต่างๆ มีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะและเยอะกว่านั้นอีกนะครับ เราสามารถเข้าไปกด add เพิ่มได้อีกนะครับ ประมาณนี้มันสามารถทำเป็นเหมือนกับ shortcut สำหรับ เข้าสู่แอปก็ได้ด้านข้างตรงนี้ หรือว่าจะทำพวกนี้ก็จะขึ้นเป็น S Pen Feature ต่างๆ ผมก็เอามาใส่ไว้นะครับ ประมาณที่ผมใช้งานบ่อยๆ แล้วกันสำหรับฟีเจอร์ในการใช้งานทั่วไปนะครับ สมมุติว่าเราเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมา นี่ผมเปิดหน้าเว็บไซต์ Samsung ขึ้นมาแล้วกัน แล้วก็อุ้ย อยากได้ S23 Ultra สีพิเศษมากๆเลยนะครับ แคปหน้าจอไปบอก เพื่อนดีกว่าว่าจะซื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงพอเราดึงปากกา S Pen ออกมาจากตัวเครื่องเนี่ย การตั้งค่าพื้นฐานคือมันจะเปิดหน้า Air Command ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อนๆก็กด Smart Select แล้วก็ จัดการ แคปหน้าจอซะเลยนะครับ วิธีการแคปหน้าจอคือเราลากได้เลยนะครับ มีอิสระเลย เราก็ลากนะครับนี่ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม นี่ เรียบร้อยนะครับ สามารถบันทึกหน้าจอแล้วก็จะบันทึกเข้าไปก็ได้ หรือจะแชร์ไปให้เพื่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะ ปรับเปลี่ยนรูปร่างในการบันทึกหลังจากนั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นว่ามันสามารถทำแบบเป็น Smart Select พวกนี้ได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากได้เป็นบันทึกแบบสี่เหลี่ยม อยากได้เป็นแบบ free form นะครับ ก็เลือกได้นะครับเนี่ยผมก็สามารถทำอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าต้องให้เส้นมันประกบกัน นี่จะเป็นการบันทึกอีกหนึ่งแบบนะครับบันทึกเสร็จแล้วมันก็แชร์ต่อไปใช้งานต่อได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่สะดวกแล้วกัน 2 ก็คือเป็น Screen Write นะครับ มันจะคล้ายๆกับการ แคปภาพหน้าจอเมื่อกี้แหละ แต่มันจะเป็นการจับภาพทั้งภาพเลย แล้วเราสามารถเขียนลงไปได้เลย บอกว่าจะเอานี้ได้นะครับ แบบนี้ได้ แล้วก็เซฟ พอเรากดเซฟปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็น ไปดูในแกลเลอรี่เนาะ มันก็จะเป็นการจับภาพหน้าจอพร้อมกับคำที่เราเขียนไว้เมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็ถือว่า ทำให้มันการใช้งานมันมีความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก Live Message AR Doodle นะครับ AR Doodle นี่ก็ไว้ใช้เวลา สมมุติว่าเราจะถ่ายรูปเล่นนะครับ กล้องหน้าอย่างนี้ เราล็อกกับหน้าเราไว้ใช่ไหมแล้วเราก็วาดได้เลยนะครับ ผมอยากจะให้ มีหัวใจหน้า หัวใจอันนี้จะล็อกติดหน้าผมตลอดกาลนะครับ มันจะโยกไปไหน หรือว่าจริงๆนี่นะครับ หน้าน้องตากล้อง ผมก็อาจจะใส่หัวใจไปด้วย น่ารัก นี่ เห็นไหมครับ ก็เป็นหนึ่งในลูกเล่นแล้วกันนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์อย่าง AR Doodles นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อทำอะไรได้อีกนะครับทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกสำหรับตัว S Pen Feature นะครับ Translate อันเนี้ยเป็นฟีเจอร์ที่ผมคิดว่า โคตรเจ๋งเลยนะครับ แล้วก็มันเฉพาะคนที่มีปากกา S Pen จริงๆ ก็คือตัว Translate เนี่ยมันเหมือนกับการ Translate ด้วย Google Translate แหละ แต่ว่ามันสะดวกกว่าเพราะเราเอาปากกาไปชี้ที่ไหน ก็จะแปลทันทีนะครับ อันนี้ผมเลือกให้มันแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ สังเกตดูนะ พอเปิดฟีเจอร์ Translate ปุ๊บเนี่ย เวลาเอาปากกาไปชี้มันจะมีไอคอนโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเปิดหน้าเว็บนะครับของ Digital Spy แล้วกันเขารีวิว S23 Ultra เป็นภาษาอังกฤษเลยแหละเนี่ยภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับ เราสามารถเอาปากกาไปจี้ตรงนี้นะครับ เป็นคำๆได้เลย เนี่ยเจ๋งมาก ทีนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเป็นตัวภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านออกหรือเปล่านะครับนี่เป็นรูปภาพก็คือเวลาเปิดเป็นรูปภาพมานะครับ ถ้าเกิดว่า text มันอยู่ในระยะที่มันเหมาะสมอะอย่างเงี้ยคำว่า off อย่างเงี้ยมันก็อ่านออกนะครับหรือว่า October อย่างเงี้ยครับ นี่เขาก็แปลได้ตามปกติเลย iMac อันนี้ดูที่ Theater ตัวเล็กนิดเดียวโอ้ได้ด้วยนะ Theater ก็อ่านออกนะครับก็ถือว่า เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์ละกันนะครับเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนี่ถือว่า เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ค่อนข้างเจ๋งนะครับสำหรับตัว Translate ด้วย S Pen นะครับ ต่อมานะครับเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ ใช้ในการทำงานได้เหมือนกันเลยก็คือตัว Write on Calendar หรือว่าเขียนบนปฏิทินนะครับนี่เราก็กดเข้าไปเลยนะครับถึงจริงเราเพื่อนๆสามารถเข้าจากช่องทางปฏิทินปกติก็ได้เหมือนกันนะ Calendar ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนจะใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะต้อง ทำให้หน้าตาของปฏิทินอ่ะมันเป็นแบบขยายก่อน นี่แบบนี้นะครับถ้าไม่ได้เข้าผ่านทางตัวหน้า AIR Action ตรงนี้นะสามารถทำแบบนี้ได้แล้วก็กดแก้ไขเราสามารถเขียนลงไปได้เลยนะครับสมมุติว่า ผมจะทำ ปฏิทินของตัวเองว่า สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะลาจะไปเที่ยวทั้งสัปดาห์นะครับก็จดบันทึกลงไปนี่นะครับ ป้าบเขาให้นี่ ลา นี่ กดเซฟ นะ เวลาเรากดเข้ามาดูหน้าปฏิทินนะครับก็จะเห็นว่านี่วันนี้เราลานะ หรือว่าอย่าง วันนี้ ไม่อยู่เป็นตัว X ไปประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้ตัวปฏิทินเนี่ยมันมีความ ยูนิคแล้วกันนะครับดูน่ารักดีสำหรับมันคล้ายๆกับเวลาที่บางคนเขาจะชอบจด short note อะไรต่างๆไปในปฏิทินนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ฟีเจอร์น่ารักนะครับที่สามารถทำได้ด้วยปากกา S Pen นะครับถัดมานะครับเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Grance นะครับฟีเจอร์ตรงนี้ตอนแรกมันจะไม่มีเพื่อนๆต้องไปเพิ่มนะครับเพิ่มในหัวข้อ shortcut ตรงนี้แล้วก็เลือกแตะเขาเข้ามานะครับ พอแตะเขาเข้ามาปุ๊บนี่นะครับเพื่อนๆก็ กดได้เลยนะครับ Grance มันคือฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับเวลาที่เราใช้แอปอะไรบ่อยๆแล้วเราต้องการที่จะแบบสลับไปมาอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับผมเนี่ยยังนึกสถานการณ์ในการใช้งานไม่ค่อยออกแต่ถ้าให้นึกแบบเร็วๆก็คือ ผมกำลังแอบใครสักคนเล่น Facebook อยู่แล้วกันนะครับแล้วผมก็ เล่นด้วยมือถือไปด้วยปากกา S Pen เครื่องนี้นะครับ แล้วผมทีนี้พอเขาเดินเข้ามาสมมติแล้วกันว่าเป็นหัวหน้าเดินเข้ามาว่าเฮ้ย ทำไมคุณถึง เล่น Facebook นะครับผมอันนี้ผมก็ทำทีเป็นเปิดเว็บตัวเองเป็นเปิดเว็บ SPECPHONE นะครับนี่เรามีเว็บไซต์ด้วยนะเพื่อนๆเผื่อไม่รู้นะ นี่นะครับ ผมกำลังถ่าย Facebook อยู่นะครับผมกำลังถ่าย Facebook อยู่เพลินๆเลย ปึ๊บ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  เฮ้ยมีคนมาผมเอาปากกาออกนะครับนี่ ผมจะสลับกลับมาในอีกหน้าหนึ่งทันทีนะครับหน้าที่เราเปิด Grance เมื่อกี้ไว้มันก็จะหุบลงไปอยู่ขอบข้างล่างเล็กๆนะครับพอหัวหน้าไปแล้ว แตะเข้ามา นี่กลับมาแล้วนะครับ หัวหน้าไปแล้วก็เล่น Facebook ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็ออกแบบมาสำหรับสมมุติว่าจะหา reference แล้วกันนะครับ ก็เปิดหน้าที่เป็น reference ไว้ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมแล้วเวลาเราจะมาจดบันทึกหรือจะมาทำอะไรต่อก็แค่หุบปากกาลงมาแค่นั้นเองนะครับนี่น่าจะใช้งานได้จริงแล้วก็น่าจะใช้งานได้มีประโยชน์กว่าที่ผมใช้อยู่ในทุกวันนี้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่า ฟีเจอร์นี้ถ้าเพื่อนจะเอาไปใช้งานเนี่ยจะใช้งานในลักษณะไหนนะครับ ซึ่งใช้แบบผมก็ได้นะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์เท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่น่ามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือฟีเจอร์ตัวแว่นขยายนะครับ เราสามารถขยายเหมือนซูมหน้าจอเหมือนเราเอานิ้วซูมเข้าไปที่หน้าจอได้เลยนะครับ แต่ว่าเราใช้แค่ปากกา S Pen เท่านั้นนะครับ ก็คือกดลงไปที่ Magnify นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถมาเลือกได้ว่าจะให้มันขยายกี่เท่า ผมเลือกสัก200 เท่าแล้วกันนะครับ ถามว่าใช้งานอย่างไรนะครับ เวลาใช้งานก็ผมยกตัวอย่างที่ผมใช้บ่อยๆแล้วกันก็คือเปิด search รูปในตัว Google นะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันมีรูปข้างล่างขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อาจจะรูปไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมก็แค่เอาปากกา S Pen ไปจ่อเขาก็จะขยายหน้าจอมาให้นะครับ ขยายได้สูงสุดอยู่ที่ 300 เท่าสำคัญคือมันขยายได้ทุกอย่างนะครับ ขยายได้หมดจริงๆนะ สมมุติว่าอย่างนี้ละกันเปิดแกลเลอรี่ขึ้นมานะครับ เนี่ย มันขยายได้หมดจริงๆเพื่อนๆเห็นไหม ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ลองไปนั่งดูว่าเราจะขยายอะไรอะไรเนี่ยอ๋อกินกาแฟมา อันนี้ คือ Galaxy A Series ตัวใหม่นะครับ ซึ่งรีวิวเราก็ปล่อยลงไปในช่องแล้วลองไปดูกันได้นะครับ ตัวนี้ตัวค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเป็นหนึ่งฟีเจอร์แล้วกันที่น่าใช้งานนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์แว่นขยายตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการทำงานของ S Pen กับแอปอย่าง Gallery หรือว่าแอปอื่นๆนะครับ จริงๆ S Pen เนี่ยมันมีหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือมันสามารถทำเป็นเหมือน hover ได้ครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้อง เอาปากกาจิ้มไปที่หน้าจอนะครับ แค่แตะ อย่างตัว ฟีเจอร์ใน Gallery นะครับ ง่ายๆ ก็คือสมมติว่าผม จิ้มค้างไว้มันจะทำการ preview รูปใหญ่ให้เลยนะครับ หรือในกรณีที่ ผมรู้สึกชื่นชอบรถคันนี้นะครับอยากจะ die cut นะครับ แต่จริงๆอ่ะเนี้ยฟีเจอร์นี้ใช้นิ้วก็ได้นะ แต่ว่าใช้ S Pen มันจะสะดวกกว่านะครับ จิ้มค้างเข้าไปซะเลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ผมได้รถมา1คันแต่ จะเอาไปปล่อย ไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะบันทึกก็ได้ Save as image ก็ได้เป็นภาพ die cut ไปเลยอ่ะดูดิ die cut แล้วเป็นยังไงนะครับ เนียนไหม โอ้ก็ใช้ได้อยู่นะ ไปใช้งานต่อในโน้ตในอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถกดไปดู Original ได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นการ die cut ชามสุกี้แห้งนะครับ แต่ว่า ต้องบอกว่านี้มันผิดที่ผมถ่ายมาขอบชามมันตัดนะ ซึ่งจริงๆเขาก็ทำได้ดีนะนี่เห็นไหม die cut ออกมาเลยนะครับตะเกียบก็ติดมาด้วย สามารถไปใช้งานต่อได้แล้วกันนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์ตรงนี้นะครับในการใช้งานตัว Gallery แล้วกัน นอกจากการที่จะใช้มาแบบว่า preview ภาพแล้วอย่างนี้นะครับ มันยังสามารถใช้เรายังสามารถใช้ S Pen ในการแต่งภาพเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็มาใส่ที่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีหัวข้อต่างๆ มีตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ทำลายน้ำเองซะเลยนี่ไง ลืมเปิดลายน้ำไม่เป็นไรครับทำเองซะเลยใส่หัวใจเข้าไปซะหน่อยน่ารักน่ารักนะครับนี่ แนว เซฟ ไหมฟีเจอร์ของแอปพลิเคชัน Gallery ของ Samsung เองเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะนะครับแต่งภาพ แล้วผมว่าจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นต้องไปใช้พวกแอป Third Party ยังได้เลยนะครับเนี่ยมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆให้เลือกใช้งานนะครับแต่งให้ภาพมันดูสวยขึ้นจริงๆมันดูสวยขึ้นเลยนะเห็นไหมเมื่อเทียบกันกับ Original อ่ะปุ๊บกด auto ปุ๊บเดียวจบ นอกจากนี้นะครับปากกา S Pen เนี่ยยังใช้ปลดล็อกตัวเครื่อง S23 Ultra ได้ด้วยแต่ว่าใครที่กังวลเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับบางคนจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมือถือหล่นไปคนหยิบปากกาออกมาปลดล็อกได้เลยทำไม่ได้นะครับมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับเงื่อนไขคือปากกาต้องอยู่นอกตัวเครื่อง อันดับแรกนะต้องอยู่นอกตัวเครื่องก่อนที่เครื่องจะล็อกนะครับแล้วก็ต้องเพื่อนๆต้องไปเปิดใช้งานด้วยนะครับเข้าไปที่การตั้งค่า S Pen นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ More S Pen Setting แล้วก็ติ๊กถูกที่ S Pen Unlock นะครับ นี่นะครับเขาจะบอกแล้วว่าวิธีการใช้งานก็คือเมื่อโทรศัพท์ล็อกในขณะที่ปากกาอยู่ข้างนอกนะครับให้กดที่ปุ่ม เพื่อในการปลดล็อกตัวเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาลองใช้งานกันดูนะครับว่าจะปลดล็อกได้ไหมเครื่องล็อกอยู่นะครับ เรา นี่ ปลดล็อกได้แล้วนะครับ เวลาที่มันปลดล็อกได้มันจะขึ้นว่าโทรศัพท์เนี่ยปลดล็อกด้วยตัวฟีเจอร์ Smart Lock นะครับซึ่งฟีเจอร์ Smart Lock เนี่ยจริงๆมันก็เป็นฟีเจอร์ของมือถือ Android อยู่แล้วแต่ว่า พอเป็นปากกา S Pen ที่มันเชื่อมต่อด้วยบลูทูธอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ต้องพกอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับสามารถปลดล็อกได้เลยนี่กด1ทีนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอหลักได้เลย สะดวกดีนะครับเวลาที่ใช้ในสถานการณ์ที่สมมุติว่ากำลังนั่งฟังอะไรสักอย่างแล้วมือถือจอมันล็อกไปเราจะต้องการจดต่อหลังจากนั้นก็แค่กดที่ปุ่มปากกา1ทีนะครับ ก็ปลดล็อกตัวเครื่องใช้งานโทรศัพท์ต่อได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ค่อนข้างดีสะดวกในการใช้งานแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดคือสมมุติว่าถ้าเราจะไม่ได้อยู่ที่โต๊ะหรือว่าจะไม่ได้จับโทรศัพท์เนี่ยแนะนำว่าให้เอาโทรศัพท์ให้เอาปากกานะครับเสียบเข้าไปที่เดิมก่อน เท่านี้ ก็จะไม่สามารถปลดล็อกด้วยตัว S Pen ได้แล้วนะครับเวลาคนอื่นสมมติคนอื่นได้เครื่องมาไหนลองซิเมื่อกี้ยังทำได้เลยใช่ไหมหยิบขึ้นมานะครับ ก็จะได้เป็นการ Screen off memo แทนนะครับหยอกหยอกเอาใหม่นี่หยิบขึ้นมาเมื่อกี้ผมเครื่องมันล็อกอยู่แล้วผมดึงปากกาออกมาผมพยายามกดนะครับ กดเท่าไหร่ก็ไม่ปลดล็อกนะครับ ต้องใส่รหัสถึงจะปลดล็อก ประมาณนี้นะครับถือว่าปลอดภัยประมาณนึงแล้วกันแต่ว่าสำคัญที่สุดคือถ้าเลิกใช้ฟังก์ชันนี้นะแนะนำให้เก็บ S Pen เข้าไปนะครับ เท่านี้ก็ปลอดภัยแล้วโทรศัพท์เราก็จะปลอดภัยเหมือนเดิมนะคนจะปลดล็อกได้ก็จะเป็นคนที่มีรหัสหรือคนที่มีลายนิ้วมือเท่านั้นนะครับปิดท้ายด้วยฟีเจอร์เก่าแต่เรามาเล่าให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับอย่าง AIR Action นะครับ AIR Action คือการวาดปากกา S Pen บนอากาศเหมือนใช้ไม้กายสิทธิ์นะครับฟีเจอร์นี้มีมาตั้งแต่สมัย Galaxy Note 20 แล้วนะครับ ซึ่งก็ยังคงมีอยู่และผมคิดว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ด้วยนะครับ AIR Action เนี่ยมันจะเป็นการแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ทีนี้ AIR Action เนี่ยนะครับเราเข้ามาดูในการตั้งค่าของเขาเนี่ยเมื่อเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกว่ามีแอปตัวไหนที่รองรับการใช้งานตัว AIR Action กันบ้างนะครับสามารถเลือกเปิดปิดได้แล้วกันนะครับ Chrome เนี่ยผมปิดไว้นะหลักๆ AIR Action ที่เราใช้งานกันน่ะจะใช้อยู่ในพวกแอปกล้องถ่ายภาพนะครับอันนี้ถือว่าดีมากนะบางคนไปเที่ยวคนเดียวนะครับพกรีโมทชัตเตอร์ไปพะรุงพะรังไม่ต้องนะครับมี S23 Ultra กับปากกา S Pen 2 อย่างถ่ายรูปควบคุมทุกอย่างในกล้องถ่ายภาพได้หมดเลยนะครับเอากล้องเอามือถือไปตั้งไว้แล้วก็ถ่ายตามใจเราได้เลยนะครับรูปแบบของตัว gesture จะมีประมาณนี้นะครับสามารถเลือกกดอะไรพวกนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับทีนี้เราไปดูการใช้งานพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานเลยนะครับสมมุติว่าเรา ใช้งานในหน้าปกติทั่วไปแล้วกันนะครับผมอยากจะกลับหน้า Home ผมก็ทำแบบนี้ กลับมาหน้า Home แล้วนะครับมือไม่ได้แตะนะครับมือผมไม่ได้แตะเลยนะนี่นะครับจะเห็นว่ามันจะมีการวาดชึกๆอย่างนี้เพื่อเป็นการย้อนกลับหนึ่งทีอย่างนี้ นี่ นะ หรือว่าจะเข้าหน้า Recent ฝั่งนี้นี่นะครับนะ หรือว่าจะทำ Smart Select นะครับดิบปากกา S Pen ออกมาอยู่แล้วปึ๊บ นะผมสามารถแคปภาพหน้าจอได้แล้ว หรือผมจะทำการ เขียนหน้าจอนะครับคือการบันทึกหน้าจอแหละแบบรวดเร็วที่สุดนะครับทำแบบนี้ นี่คือจับภาพหน้าจอแล้วผมสามารถเขียนลงมาได้เลยเห็นไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มือถือรุ่นนี้แล้วก็มือถือที่มีปากกา S Pen ทำได้นะครับทีนี้เรามาดูในการใช้งานแต่ละแอปนะครับ ในการใช้งานกล้องเนี่ยนะครับก็จะมีกดที่ปุ่ม S Pen 1 ครั้งเป็นการถ่ายภาพหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับกด 2 ครั้งเปลี่ยนสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแล้วก็มี gesture switch camera ขึ้นลงนะครับเปลี่ยนโหมดต่างๆการซูมสามารถใช้ซูมได้ด้วยนะ หรือแม้แต่อย่างในตัวแกลเลอรี่เองนะครับเหมือนกันนะครับเปิดแกลเลอรี่อยู่กด 1 ครั้งเปลี่ยนรูปกด 2 ครั้งมาดูรูปถัดไปนะครับเราสามารถตั้งค่าได้พวกนี้นะครับ เราไปลองใช้งานจริงเลยดีกว่า กล้องถ่ายภาพนะครับผมเปิดแอปกล้องถ่ายภาพขึ้นมานะครับคำสั่งแรกนะครับอย่างที่บอกไปกด 1 ครั้งถ่ายภาพ ถ่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ กด 2 ครั้งสลับกล้อง เปลี่ยนโหมดก็คือสะบัดไปจะไปถ่ายวิดีโอก็สะบัดไปนะครับสะบัดไป นี่นะครับ ไปถ่าย portrait อยากถ่าย portrait จังเลยก็สลับได้นะครับหรือว่าจะสลับกล้องอีกแบบนึงที่ยกขึ้นก็ได้นะครับทีนี้ผมต้องการจะซูมนะครับซูมทำไงซูมก็กดค้างแล้วก็หมุนอย่างนี้ ซูมไปแล้วนะครับโอ้ไกลมาก100 เท่าเห็นแต่ผนังเดียวนะครับ เอาออกมา นี่ ซูมเข้าไปไหม ซูมออกมา ใช่ไหมก็ การใช้งานตัว AIR Action ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่มีประโยชน์แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ได้ใช้งานแล้วคนที่ได้ใช้งาน ตั้งแต่ Note 20 S22 Ultra มาถึง S23 Ultra เนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ลองใช้งานฟังก์ชันของตัว S Pen แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ารับรองว่าติดใจนะครับ แล้วก็หยุดใช้เนี่ยยากแล้ว เพราะว่ามันสะดวกขึ้นนะครับให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างของ AIR Action นะครับ ก็คือเป็นการ เปลี่ยนสไลด์ใช้ในการทำงานแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้กับจอ มอนิเตอร์นะครับ มันจะมีฟีเจอร์อย่าง Samsung DeX ขึ้นมานะครับ เปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลออกมาได้ แล้วผมก็ทำการ Presentation นะครับ สไลด์ที่ผมทำขึ้นมาเอง แบบเร็วๆนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะ Presentation เนี่ยนะครับ เราต้องการที่จะ พูดบรรยายไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าจะมานั่งกดอยู่มันก็เสียเวลา เราสามารถกด1ครั้งนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสไลด์ได้ นี่เห็นไหม ถ้ากด2ครั้งมันจะกลับมาสไลด์ก่อนหน้านะครับ นี่เห็นปะนี่คือสไลด์ก่อนหน้า กด1ครั้งไปสไลด์ถัดไป ก็ใช้แทนพวกรีโมทที่เวลา Presentation เขาใช้กันนะครับ เราสามารถใช้ S Pen ควบคู่กับ S23 Ultra แล้วก็ Samsung DeX นะครับ ในการ present งานได้เลยนะครับวันนี้ถือว่าเจ๋งมากๆนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือฟีเจอร์ของ S Pen ต้องบอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่ไม่ลับแต่ว่าคนไม่ค่อยรู้แล้วกันนะครับ เชื่อเถอะว่าถ้ามีมาให้ใช้งานแล้ว ถ้าใช้งานแล้วรับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับฟีเจอร์ของปากกา S Pen นะครับว่าแต่เพื่อนๆ คิดว่าฟีเจอร์ไหนเจ๋งที่สุดนะครับที่เรามานำเสนอกันในวันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเพจของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ